มารัดไอศกรีมครับอีอ้วน
นี่เราก็มาจอดที่เดินหอด ถ่ายก็โดน
อีอ้วนสแต็กอย่างเดียว มีเบียกมีเบียก
เราจะรอ
ถ่ายไปโดน
เราหิวมากเพราะว่า
โอ้โห
เอาก็ประมาสั่น
แลนเหรอบ่ได้ยิน รับ
โอ้ยง่ายคืออะไร
เวียกอีอ้วน
ก็มันร้อนอ่ะ
เอาเงิน
เชื่อกันนะ
อยู่ขนมปังคือกัน
เขตซื่อ
โอ้ยกะบาน
ขนมปังครับ
จ้ะ
มันมีถ้วย
พอที่เอาขนมปัง
เป็นหยังสิทักไปซื้อครีมบ่เดี๋ยวนี้
เฮาเออสิทักว่าให้มาขายสิ
ไอศครีม
อืม
กินเบิดมื้ออีอ้วนมึง
เอาไว้อีน้องนำเลยเอาใส่ถ้วยไว้อีน้องนำ
number one
อืม
ใส่ถ้วยละสิบสองอัน
ก็ถือว่าละลายวะ ดูหน้ากูดิ
เออ บ่ได้
เต็มผู้
เอา
เติม
รู้ครับ
มาชิมกันนะคะ
อะอะไรอันนี้บ่
ครับ
เบอร์โทรศัพท์เลยสั
ศูนย์แปดสี่
เออเดี๋ยวจะพา
บูข้าว
บ่มีเน็ตต้องต้องเอาเดี๋ยว
อืม บ่มี
<laughs> กินอย่างเดียวครับพิมมี่
เดี๋ยว
อินดี้ <laughs> แล้วสอง
บ่มี
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่หกศูนย์สอง
เอีย
หกศูนย์สอง
ศูนย์ห้าหกหก
พิมมี่อินดี้ครับ แต่ว่าช่องตัวเองไม่ถ่ายสักทีครับ <laughs> ถ่ายแต่ช่องอื่นครับ
เกลียด
เสียบเลย
นะ
เหลือยังไงเหลือ
เอาอะไรอีก
ของอีแม่แก้วบ่
ถ้วยอีก
เอามีเงินเกี่ยวให้แม่อีก
จอยมันบ่ได้ใส่ตู้ไว้
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าป่ะ
ไอศครีม
มีหอดเงินใจโทรศัพท์เราบางคน
ลองโทรเบิ่ง
เออโทรมาต่อ
เอาดังกิน
สดชื่น
หวาน
อ้าว <laughs> มาแล้ว
สองอันเลยครับสองอันเลย
ตอนเท่าไหร่จ๊ะ
พอนอยู่บ่
พอดีนบ่เออพอดีเนาะ
พอดีประมาณบ่
สิบบาทบ่
พิกัดบ้านสิริพัฒน์
ห้าบาท
เออไทยลงเขตอยู่นะ อะไรตัวปันหมูเบิ่งพร้อม
YouTube YouTube เปิด
มาซื้อแล้วผู้ใดอยากบอกมันลงเฟซ ซอยแล้ว
อร่อยมากค่ะ
มันห่อนคอยไปอย่าไปเร็วได้มื้อนั้นน้ำห้องจังซี่ล่ะ
บ่
บ่ได้กินได้มื้อนั้น
อืม
น้ำบ่ทัน
บัดนี้มีเบอร์โทรหรือโทรนำเอาบ่นี่
อืม
<laughs>
จอบแต่มือว่านเนาะ
อ่าได้แล้ว
ทำไม
เอาเงินมา
อีกสิบบาท
จอบแต่มือบ้านนี่บ่
เหลือสิบบาท
ยอดแล้วบ่เดินนี่บ่จอดนอนในบ้านรถแล้วคึมคึมรถ
อืมขอยอดเอามันก็เป็นระเบียบ เห็นบ่ล่ะเงิน
บ่มี
นี่พุ่นเดี๋ยวไปหาก่อน
อืม โอ้ยมาหอนมาเอาครับ
ไปคิดว่ากูว่า อย่าลืม
ครับ ผมหอมตรงไหน
นะคะบ๊ายบายโบกมือ
บ่สบายบ่เลยนี่ฮะ
โบกมือ
ไม่อันยา